สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
บุ๋ม ปนัดดา โพสต์น้องอเล็กบอกเลข 2 ตัว ชัดแจ๋ว 16 ตุลาคม 67 เรียกได้ว่าลูกดาราหลายคนให้เลขกันแม่นมาก นอกจากจะทำพ่อแม่โชคดีกันแล้วก็ยังทำแฟนคลับดวงเฮงตามไปด้วย และล่าสุดก็มาถึงน้องอเล็กลูกชายของบุ๋ม ปนัดดาที่ให้เลขแฟนๆ เมื่อคุณแม่คนเก่งอย่างบุ๋ม ปนัดดา ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกน้อยในท้องอีกคนได้ออกมาให้เลขเด็ดกับแฟนๆ ในช่วงใกล้วันหวยออกตามแคปชั่นว่า เจ้าพ่ออเล็กมาแล้ว เชื่อดีไหม ซึ่งในคลิปนั้นบุ๋ม ปนัดดาได้ถามว่าเลขอะไรดีลูก แล้วน้องอเล็กได้บอกเลขเด็ด 2 ตัวชัดมากเป็นเลข 7 แล้วก็ตามด้วยเลข 9 ส่วนจะให้โชคหรือไม่นั้นก็ต้องรอลุ้นกันนะจ๊ะ เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ